โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เนาะ ตอนนี้นะครับเราจบไปแล้วในเรื่องของตารางธาตุเนาะ ตารางธาตุก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ หวังว่านักเรียนจะจำได้เนาะ คือตารางธาตุหมู่หลักหรือว่าธาตุ representative นะครับ แล้วก็ตารางธาตุหมู่ transition นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 2 หมู่ มีทั้งหมด 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ธาตุ representative หรือที่เราเรียกว่าธาตุหมู่หลักนะครับ ที่ 2 ครับธาตุ transition ครับ ธาตุ transition ธาตุ transition อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงกลางของตารางธาตุครับนักเรียน ตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงกลางของตารางธาตุ นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่แถวที่ 3 ไปจนถึงแถวที่ 12 นะครับ แถวที่ 3 ไปจนถึงแถวที่ 12 อันนี้คือธาตุกลุ่ม transition ทั้งหมดครับผม ทีนี้เนี่ยธาตุหมู่หลักเนี่ยก็คือธาตุหมู่ 1 ธาตุ แถวที่ 1 นะครับ ธาตุแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 13 14 15 16 17 แล้วก็ 18 ครับ ทีนี้เนี่ยธาตุหมู่หลักเนี่ยนะครับ มันจะมีหมู่ย่อยลงไปอีกนะครับ ธาตุ representative เนี่ยนะครับ จะมีหมู่ย่อยลงไปอีก หมู่ย่อยเนี่ยนะครับของแถวหลักที่1เนี่ยนะครับ แถวที่1เนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่าธาตุหมู่ 1A อันนี้เราเรียนไปแล้วเนาะ อันนี้เรียกว่า 2A ครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่า 3A 4A 5A 6A 7A และ 8A ครับ และธาตุแต่ละธาตุเนี่ยนะครับ ธาตุแต่ละหมู่ก็จะมีชื่อเฉพาะของเขาไปอีกนะครับ อย่างเช่นธาตุหมู่ 1A เนี่ย เราเรียกมันว่าธาตุอัลคาไลน์ครับ ธาตุอัลคาไลน์ หมู่ 2A เนี่ยเรียกมันว่า alkaline earth ครับ หมู่ 3A นะครับ หมู่ 3A ก็จะไม่มีชื่อก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะของเขาไปเนาะนะครับ แต่ในระดับเราเนี่ยเดี๋ยวเรามารู้จักอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือหมู่ 7A ครับ จะมีชื่อเรียกว่าหมู่ฮาโลเจนครับ และหมู่ 8A นะครับ เรียกว่าธาตุแก๊สมีตระกูลครับ เพราะว่าเป็นแก๊สทั้งหมด โอเค หมู่เนี่ยก็คือแถวในแนวตั้งเนาะ แถวในแนวตั้งเดียวกันจะอยู่หมู่เดียวกันนะครับ ทีนี้แถวในแนวนอนล่ะ แถวในแนวนอนอย่างเช่น ไฮโดรเจนนะครับและฮีเลียมครับไฮโดรเจนและฮีเลียมเนี่ยอยู่แถวในแนวนอนเดียวกันถ้าอยู่แถวในแนวนอนเดียวกันเราเรียกมันว่าอยู่คาบเดียวกันครับแถวแนวนอนคือคาบนะครับลิเธียมแบริเลียมโบรอนคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนฟลูออรีนแล้วก็นีออนเนี่ยนะครับคืออยู่ในคาบเดียวกันเป็นคาบที่2ลำดับของคาบจะไล่จากข้างบนลงข้างล่างครับข้างบนสุดคือคาบที่1รองลงมาคือคาบที่2 3 4 5 6 7และ8ครับ ทีนี้หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่า SC หรือว่าสแกนเดียมเนี่ยนะครับสแกนเดียมเนี่ยมันอยู่แถวบนสุดของ transition ก็จริงใช่ไหมครับอยู่แถวบนสุดของ transition แต่ไม่ใช่คาบที่1นะครับ คาบที่1ก็คือบนสุดของตารางธาตุนะครับบนสุดของตารางธาตุก็คือไฮโดรเจนเนี่ยอยู่แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4ดังนั้นสแคนเดียมเนี่ยคือธาตุคาบที่4ครับ โอเคนะ แม้ว่าจะอยู่บนสุดของแถวนั้นก็ไม่ใช่คาบที่1นะครับคาบที่1ก็คือคาบที่อยู่บนสุดของตารางธาตุตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องพยายามทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยทำมาผิดเนาะ อ่ะทีนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าทำไมนะครับธาตุไฮโดรเจนทำไมไฮโดรเจนเนี่ยนะครับไฮโดรเจนลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมรูบิเดียมซีเซียมและแฟรนเซียมเนี่ย ทำไมมันถึงมาอยู่หมู่เดียวกันได้นะครับจริงอยู่ที่ว่าเวลาที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนออกมาเนี่ยอิเล็กตรอนในระดับพลังงานสุดท้ายเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากับ1ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าอิเล็กตรอนในระดับพลังงานสุดท้ายมีเท่ากับ1จะอยู่หมู่1อิเล็กตรอนในระดับพลังงานสุดท้ายเท่ากับ2อยู่หมู่2อิเล็กตรอน ในระดับพลังงานสุดท้ายเนี่ยเท่ากับ8ก็อยู่หมู่8อิเล็กตรอนในระดับพลังงานสุดท้ายเท่ากับ5ก็อยู่หมู่5นะครับจริงอยู่ที่ว่าการจัดหมู่ดูเพียงแค่ว่าจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานสุดท้ายเนี่ยมันเท่ากัน แต่มันมีอีกคุณสมบัติบางประการครับที่มันมีแนวโน้มคล้ายคลึงกัน นะครับทีนี้ไอ้คุณสมบัติบางประการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดลึกกันทีละคุณสมบัติมาดูที่คุณสมบัติแรกนะครับคุณสมบัติบางประการคุณสมบัติแรกที่เกี่ยวข้อง คือขนาดอะตอมครับ ขนาดอะตอมคืออะไรเราวัดขนาดอะตอมได้อย่างไรนะครับ มาทำความรู้จักกับขนาดอะตอมกันก่อนขนาดอะตอมเนี่ยเวลาที่เราต้องการจะวัดเนี่ยนะครับคือเราวัดตั้งแต่นิวเคลียสครับ วัดตั้งแต่นิวเคลียสเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับปกติแล้วเราวัดขนาดก็คือวัดตั้งแต่ เส้นผ่านศูนย์กลางเนาะนะครับความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็เลยใช้วิธีการวัดก็คือวัดตอนที่มันเป็นสารประกอบอย่างเช่นธาตุสองธาตุเนี่ยเป็นสารประกอบกัน เรารู้แหละว่านิวเคลียสอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เลยวัดระยะทางจากนิวเคลียสของธาตุทั้งสองธาตุเนี่ยนะครับ วัดระยะทางแล้วหารครึ่งครับไอระยะทางของมันเนี่ยเราเรียกมันว่ารัศมีอะตอม รัศมีอะตอมมากขนาดอะตอมก็จะมากรัศมีอะตอมน้อยขนาดอะตอมก็จะน้อยนะครับ ดังนั้นโซ นะครับขนาดอะตอมเนี่ยลักษณะของขนาดอะตอมมันจะมีแนวโน้มที่คล้ายคลึงกันตามหมู่ตามคาบนะครับโดยนะครับมาดูที่ตัวนี้นะครับ ธาตุที่อยู่คาบล่างที่สุดจะมีขนาดอะตอมเยอะที่สุด เนื่องจากอะไรเนื่องจากมีระดับพลังงานมากที่สุดครับ1ครับ การพิจารณาขนาดอะตอมให้นักเรียนพิจารณาคาบครับ พิจารณาคาบถ้าคาบมากแสดงว่ามีจำนวนระดับชั้นพลังงานมาก คาบมาก ระดับชั้นมากครับ คาบมากระดับชั้นพลังงานมากถ้าระดับชั้นพลังงานมากขนาดมาก คาบพิจารณาคาบก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าพิจารณาคาบแล้วปรากฏว่าคาบมันเท่ากันทำอย่างไรนะครับในกรณีที่คาบเท่ากันให้นักเรียนพิจารณาลำดับที่2ครับคือพิจารณาจำนวนโปรตอนครับนักเรียน อย่างไรนะครับจำนวนโปรตอนโปรตอนอยู่ในไหนโปรตอนอยู่ในนิวเคลียสใช่ไหมครับโปรตอนมีประจุเป็นบวก อิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับโปรตอนประจุเป็นบวกอิเล็กตรอนประจุเป็นลบ โปรตอนกับอิเล็กตรอนมีประจุแตกต่างกันจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกันครับโปรตอนกับอิเล็กตรอนก็จะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกันทีนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติว่าจำนวนโปรตอนมาก นะครับจำนวนโปรตอนมากก็จะสามารถไปดึงเอาอิเล็กตรอนเนี่ยเข้าหาตัวเองได้มากครับ ถ้าจำนวนโปรตอนน้อย แรงที่จะไปดึงเอาอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองก็จะมีน้อย ทีนี้ถ้าแรงที่ไปดึงเอาอิเล็กตรอนเข้ามาหาตัวเองมากนะครับสามารถดึงเข้ามาใกล้ตัวเองได้มาก รัศมีอะตอมก็จะน้อยลง ถ้ารัศมีอะตอมน้อยลงขนาดอะตอมก็จะ น้อยครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ จำนวนโปรตอนมาก แรง ดึง อิเล็กตรอนก็จะมากครับ พอแรงดึงอิเล็กตรอนมากสิ่งที่มันส่งผลกระทบต่อไปนะครับก็คือ รัศมีอะตอมน้อย รัศมีอะตอมน้อยเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือขนาดอะตอมก็จะเล็กครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์ตัวอย่างนิดนึงนะครับสถานการณ์ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นธาตุชนิดหนึ่งมีโปรตอนเท่ากับ5ครับ ธาตุอีกชนิดหนึ่งมีโปรตอนเท่ากับ7ครับ7โปรตอนกับ5โปรตอน ถามครับว่า7โปรตอนกับ5โปรตอนอะไรที่มีแรงดึงดูดมากกว่ากันครับ ถูกต้องครับ7โปรตอนมีแรงดึงดูดมากกว่าทีนี้ถ้าครูถามใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า7โปรตอนกับ5โปรตอนอะไรที่มีขนาดอะตอมเล็กกว่ากันครับ ถูกต้องครับคือ7โปรตอนยิ่งมีแรงมากนะครับขนาดอะตอมก็จะยิ่งน้อยครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบขนาดก็คือ7โปรตอนจะมีขนาดอะตอมน้อยกว่า5โปรตอนครับ ทีนี้ก่อนที่ครูเนี่ยจะให้เด็กเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนการหาจำนวนโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนกันก่อนนะครับการหาจำนวนโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนเนี่ยเราสามารถหาได้จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์มีไว้ว่าอย่างไรอย่างเช่น A 18 54 ครับ A 18 54 เราอยากรู้จำนวนโปรตอน เราจะต้องดูที่เลขอะตอมทีนี้เลขอะตอมคือเลขตรงไหนเรียนนะครับมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด3องค์ประกอบครับองค์ประกอบแรกคือสัญลักษณ์ของธาตุครับ ทีนี้เลขอะไรที่บอกจำนวนโปรตอนเลขอะตอมครับเลขอะตอมจะมีค่าเท่ากับจำนวนโปรตอนครับ อย่างเช่นข้อนี้เลขอะตอมเท่ากับ18จำนวนโปรตอนก็จะมีค่าเท่ากับ18ครับในสภาวะเป็นกลางทางไฟฟ้าเลขอะตอมยังบอกจำนวนอิเล็กตรอนด้วย จำนวนอิเล็กตรอนจะเท่ากับเลขอะตอมในสภาวะที่เป็นกลางทางไฟฟ้าหวังว่านักเรียนจะจำกันได้นะครับ ทีนี้ครูมีทริคอีกอย่างหนึ่งครับโดยที่ไม่ต้องไปจัดเรียงอิเล็กตรอนเพิ่มเติมนะครับทริคในการหาหมู่คาบนะครับของสารโดยใช้นะครับนะ เลขอะตอมของธาตุหมู่ที่8ครับ ธาตุหมู่ที่8จะมีเลขอะตอมชุดหนึ่งครับคือ2 10 18 36 54ครับ อันนี้คือเลขอะตอมของธาตุหมู่ที่8ธาตุหมู่ที่8ถ้าเราพิจารณาเนี่ยมันอยู่ ฝั่งขวาสุดของตารางธาตุ ถ้ามากกว่าธาตุหมู่ที่ 8 มันก็จะตกลงมาคาบใหม่ถูกต้องไหมครับ แล้วก็จะเริ่มต้นหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 ไล่ไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องพึงระวังคือคาบที่ 4 ครับ คาบที่ 4 คือบริเวณตรงนี้ บริเวณตรงนี้เนี่ยเริ่มมี transition ครับ เริ่มมีธาตุ transition ซึ่งธาตุ transition เนี่ยจะมีทั้งหมด 10 ธาตุด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลองหากันดูนะ เดี๋ยวเราจะลองหากันดูนะครับ ก่อนที่ครูจะขึ้นเรื่องต่อไป ครูอยากรู้ครับ ธาตุที่มีเลขอะตอม A เท่ากับ 8 ครับ ธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 8 จะมีหมู่ไหน จะอยู่หมู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะอยู่คาบที่เท่าไหร่นะครับ เลขอะตอมเท่ากับ 8 หมู่ไหน คาบไหนนะครับ วิธีการครับ เลขอะตอมเท่ากับ 8 เราก็ไปดูซิว่าเลขอะตอมของธาตุหมู่ที่ 8 ตัวไหนที่ใกล้เคียงกับ 8 ครับ ก็คือ 10 นั่นเองนะครับ 10 ถ้ามากกว่า 10 หล่นลงมาข้างล่าง แต่ถ้าน้อยกว่า 10 ก็ยังอยู่ในคาบนั้น 10 ไล่ต่อไปครับ 9 8 ครับ เจอละ เลขอะตอมเท่ากับ 8 เลขอะตอมเท่ากับ 8 แสดงว่าอยู่คาบที่ 2 ครับ หมู่อะไร เดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูครับ วิธีการไล่หมู่เลขอะตอมเท่ากับ 10 อยู่หมู่ 8 ดังนั้นเลขอะตอมเท่ากับ 9 อยู่หมู่ 7 เลขอะตอมเท่ากับ 8 อยู่หมู่ 6 ครับ ดังนั้น A8 อยู่หมู่ที่ 6 ครับ คาบ 2 หมู่ 6 ครับ ทำไมถึงเป็นคาบที่ 2 เพราะว่าอยู่แถวที่ 2 ทำไมอยู่หมู่ที่ 6 เพราะเราไล่เลขอะตอมแล้ว ปรากฏว่ามันได้หมู่ที่ 6 อ่ะ อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองมาหาธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 20 กันบ้าง เลขอะตอมเท่ากับ 20 จะอยู่หมู่ไหนคาบไหนนะครับ วิธีการครับ ให้เราหาซิว่าเลขอะตอมของธาตุหมู่ที่ 8 เลขอะตอมไหนที่ใกล้เคียงกับ 20 ครับ 2 หรือเปล่า 10 ไหม หรือ 18 ถูกต้องครับ 18 ครับ เฮ้ย มันมากกว่า 20 18 18 เนี่ย มันน้อยกว่า 20 ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นมันจะไม่ใช่คาบที่ 3 แล้ว แต่มันจะหล่นลงมาคาบที่ 4 ครับ คาบที่ 4 คาบที่ 4 หล่นลงมาอีกคาบที่ 4 มันจะอยู่หมู่ไหนนะครับ 18 อยู่หมู่ 8 ตกลงมา 19 อยู่หมู่ 1 20 อยู่หมู่ 2 ครับ ดังนั้นเลขอะตอมเท่ากับ 20 จะอยู่หมู่ที่ 2 ครับ โอเคครับ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะ ครูจะให้พวกเราเนี่ยนะครับจำเลขอะตอมของธาตุหมู่ที่ 8 ให้ได้ 2 10 18 36 54 ครับ 2 10 18 36 54 คาบที่ 4 เริ่มมี transition นะครับ หมายความว่าไง ถ้า 20 มาปุ๊บ 21 จะไม่ใช่หมู่ที่ 3 แล้วนะครับ 21 เนี่ยยังเป็นธาตุ transition นับตั้งแต่ 21 มา 10 ตัวครับ จะเป็นธาตุ transition ตัวที่ 11 ถึงเป็นธาตุหมู่ที่ 3 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆ จบหมู่ที่ 8 ตกลงมาคาบที่ 5 ครับ เริ่มต้นนับอีกครั้งหนึ่งนะครับ 36 37 38 หลังจาก 38 อีก 10 ตัวก็จะเป็นหมู่ที่ 3 4 5 6 7 และ 8 อยู่ที่ 8 ตกลงมาอีกคาบหนึ่งก็คือคาบที่ 6 นะครับ แล้วก็นับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ครูอยากจะให้เด็กๆจำได้ก็คือให้จำได้ถึงคาบที่ 5 เนาะก็คือ 54 นะครับ 2 10 18 36 54 ครับ ทีนี้ครับเมื่อเรารู้คาบแล้ว ถ้าเรารู้คาบเราก็จะรู้จำนวนระดับพลังงาน ถ้ามันมีคาบที่ 4 มันอยู่คาบที่ 4 แสดงว่ามันมีจำนวนระดับพลังงานอยู่ทั้งหมด 4 ระดับพลังงานครับ โอเคนะ ทีนี้มันมีเลขอะตอมเท่ากับ 20 ดังนั้นมันจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ 20 โอเคครับ เมื่อเรารู้ข้อมูลพื้นฐานตรงนี้แล้ว เราจะย้อนกลับมาที่ขนาดอะตอมครับ ครูจะเขียน 2 10 18 36 54 ครับ อันนี้เริ่มมี transition เราจะได้เตือนตัวเองนะครับ วงกลมไว้ ให้พวกเรานะครับ เปรียบเทียบขนาดอะตอมครับ ของ A 18 และ A 36 ครับ A 18 และ A ขอโทษทีครับ B 36 A 18 และ B 36 ครับ ตัวไหนมีขนาดอะตอมมากกว่ากัน ถ้าพิจารณาขนาดอะตอม step แรกคือจะต้องพิจารณาจำนวนระดับพลังงานก่อน พิจารณาคาบก่อนนะครับ ตัวไหนมีคาบมากกว่ากัน ถ้ามันมีคาบเท่ากันจึงไปพิจารณาจำนวนโปรตอนเนาะ โอเค A 18 18 อยู่คาบที่เท่าไหร่ครับ อ่ะ 2 10 18 อ่ะ พอดีนะครับ 18 แสดงว่าอยู่คาบที่ 3 ครับ คาบ 3 B 36 คาบที่ 4 ครับ ข้อนี้มีจำนวนระดับชั้นพลังงานต่างกันไหมครับ ถูกต้องครับ มีจำนวนระดับชั้นพลังงานต่างกัน คือ A เนี่ยมี 3 ระดับพลังงาน B มี 4 ระดับพลังงาน ดังนั้นตัวที่มีระดับพลังงานมากกว่าจึงมีขนาดที่ใหญ่กว่าครับ ดังนั้น A กับ B ใครมี ขนาดใหญ่กว่ากันครับ B ใหญ่กว่า A นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ A 17และ E 19ครับ A กับ E ใครมีขนาดอะตอมใหญ่กว่ากันนะครับโอ้ขอโทษทีครับ เอา15แล้วกัน A 17และ E 15ครับ A 17 E 15อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ใครมีขนาดอะตอมใหญ่กว่ากันครับ ให้เราพิจารณาที่คาบมันก่อน A 17อยู่คาบไหนครับ A 17อยู่คาบไหนก็ไปดูครับเลขอะตอมของธาตุหมู่ที่8 2 10 18 17ใกล้เคียงกับ18มากที่สุดดังนั้นไล่ลงมาไล่ย้อนกลับขึ้นไปครับ18 17ครับ17แสดงว่าอยู่คาบที่3คาบที่3นะครับ E 15 15อยู่น้อยกว่า18เนาะใกล้เคียงกับ18มากที่สุดไล่ขึ้นมาครับ17 16 15 8 7 6 5ดังนั้น15อยู่หมู่5คาบที่3เช่นเดียวกันคาบเหมือนกัน ถ้าคาบเท่ากัน step ที่2ครับคือให้พิจารณาจำนวนโปรตอนครับ โปรตอนใครมากกว่ากันครับ A มีจำนวนโปรตอนมากกว่าถ้า A มีจำนวนโปรตอนมากกว่าแสดงว่าแรงดึงโปรตอนของ A มากกว่าเมื่อแรงดึงมากกว่าขนาดอะตอมก็เป็นไงครับ เล็กกว่านั่นเองถูกต้องครับ A กับ E ใครมีขนาดอะตอมมากกว่ากันครับ ถูกต้องครับ E มีขนาดอะตอมมากกว่าเนื่องจาก E มีจำนวนโปรตอนน้อยกว่าครับ โอเคครับทีนี้เมื่อเราพิจารณาได้เรียบร้อยแล้วนะครับมาลองทำแบบฝึกหัดดูครับ